และตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาถึงริมบ่อปลาแล้วนะครับผม ไอ้นี่ก็คือพระเอกในงานนะครับผม นักแม่นปืนนะครับผมยิงปลาในบ่อนี้นะครับค่อนข้างมีพวกสาหร่ายเยอะนะครับผมทำให้ปลาเนี่ยมีช่องโหว่ในการออกมาหายใจนะครับผมแล้วก็เป็นที่หลบของปลาเยอะมากเลยนะครับผม ดูครับดู ตอนนี้ครับเห็นปลาแล้วนะครับผมย่องไปยิงปลาแล้วนะครับผม ดูครับดู ต้องดูนะครับเจอจะได้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่าง้างปลานะครับผมง้างแล้วนะครับผมง้างแล้วง้างแล้วง้างแล้วนะครับพี่น้องยิงครับผมโอ้เรียบร้อยครับผม นี่ครับนี่โอ้ดูครับดู
เจ้าแอ
ปลาโคตรเยอะเลยครับพี่น้อง
ถ้ามันมี
รอบแรกพลาดไปนะครับผมโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับผม
ตัวอย่างนี้
เห็นเมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่เลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้หาเสือดูครับดูบ่อสาหร่ายเยอะมากนะครับผมตรงนั้นมีปลาครับตรงนั้นมีปลาเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผมโอ้เห็นนะครับเห็นปลาครับตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยรอครับรอแป๊บนึงนะผมกำลังเตรียมปืนอยู่เดี๋ยวเข้าเลยเข้าเดี๋ยวเข้าโอ้ปลาออกมาแล้วพี่น้องสามสี่ตัวเลยเป็นขยงเลยเป็นฝูงเป็นฝูงตรงนี้ก็มีปลาออกตัวนึงนะครับผม ตรงนู้นแต่ว่ามันไกลไปซูมไปไม่เห็นนะครับผม ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะพี่น้องโอ้โหเฮียจมหมดเลย ตัวใหญ่มากครับพี่น้องส่วนต้นนั้นคือต้นไม้นะครับผม ดอกสวยมากซากุระเมืองไทยบ่อน้ำตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีทางระบายออกก็คือตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือทางระบายออกของบ่อน้ำตรงนี้นะครับผม ปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาชอบมาเล่นน้ำนะครับผม แต่วันนี้น่าจะไม่มีใครมาครับผมเพราะว่าผมซื้อแล้วนะผมหนึ่งวันเต็มๆโอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง ดูครับดูบ่อ นี่ก็เป็นเซียนนะครับผม แต่ยังยิงไม่ได้เลย เนื่องจากว่าเป็นปืนใหม่นะครับผม เยอะบ่อปลาสวยมาก นี่ครับเราก็ ต้องย้ายที่ยิงปลาแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าจุดแรก เรายิงไปหลายนัด มันไม่โดนนะครับผม มันก็เลยไม่ออกมาให้เรายิงแล้วนะครับผม นี่ ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับเราเห็นปลาแล้วนะครับผม มันออกตรงนู้นนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าโดนนี่โหตัวนี้นี่ โอเคเลยนะพี่น้อง ดูครับดู ย่องย่องปลาครับผมย่องปลา ดูครับดูย่องปลาครับย่องปลา ต้องยิงแล้วอย่างเงี้ยเห็นแล้วเนี่ย ต้องยิงแล้วแบบเนี้ย ย่องจนพลาดนะผม เสียดายมาก ย่องปลาอีกครั้งหนึ่งนะผม ดูว่าจะได้ยิงปลาหรือเปล่า โอ้เล็งแล้วนะผมพี่น้อง ต้องยิงแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่โดนนะพี่น้อง ต้นนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับผม สวยมากมาย บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยนะครับผม ลมลมลื่นดีดี แล้วกลับมายิงปลาต่อครับพี่น้อง มันต้องได้สิพี่น้อง ตรงนี้นะครับเราก็ได้มาเห็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ มั่นใจว่ามีปลาออกเยอะนะครับพี่น้อง โอ้ เชี่ยมันไม่ถึงเลย หลบหนีกูไปซะละ โอ้โหดูครับดู ยิงปลาไม่กี่ทีปลาไม่ออกเลยอะ เห็นตัวนี้ตรงนู้นนะครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างอยู่ไกล อย่ายิงไปไม่ได้นะครับผม นี่นะครับเราก็ได้มาถึง ต้นซากุระเมืองไทยแล้วนะผม สีชมพูสวยมาก ตรงนี้นะครับผม โอ้ปลาไม่ขึ้นเลย ปลาไม่ลอยน้ำเลย ยิงไปแล้วนะแต่พี่น้อง แต่ยังไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า น่าจะได้แล้วนะครับตัวนี้ คิดว่างั้นนะครับผมยิงไปแล้วครับยิงไปแล้ว มาละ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  ตอนนี้ครับเรายิงได้หนึ่งตัวนะครับผมนี่ดูครับดู โอ้โห ลอยมาเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ นี่ครับนี่ ดิ้นมาเลยครับตัวนี้ดิ้นมาเลย เห็นไหมครับดิ้นมาแล้ว นี่ตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็ ยิงโดนปลาแล้วนะครับผม เราจะเอาขึ้นมาดูนะครับตัวมันใหญ่ขนาดไหนนะครับผม อืมได้อยู่นะพี่น้อง ปลานิลครับปลานิลดูครับดูนี่
โอ้ ใหญ่เหมือนกัน
โอ้โหดูครับดู
ได้กับแก้มแล้ววันนี้
ตัวใหญ่เหมือนกันครับผม ไม่ใช่เล็กเลยนะตัวนี้เนี่ย
โอ้มีขายด้วยนะ
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ แบบนี้สิถึงจะโค้งเหมาหนึ่งวัน โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บมันแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็ ลงมาถึงต้นน้ำที่เรา ไปยิงบ่อปลาเมื่อกี้นะครับผมดูครับดูปลาข้างในนี่เต็มเลยนะครับผม ปลาเล็กๆเยอะมากเลยนะครับพี่น้อง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับผม สวยมากมาย เยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะดีกว่านี้นะครับต้องมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับผม โอ้โห โดนไหมพี่น้อง
ได้
ตอนนี้ผมก็เจอปัญหาหนักนะผมคือยิงแล้ว ติดต่อไม้นะครับผม ต้องลงไปเอา ลูกดอกนะครับพี่น้อง สวยมาก นี่นะครับก็ เอามันมาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวเท่าตัวเมื่อกี้เลยนะครับพี่น้อง โอ้ เกือบจะไม่โดนน่ะโดนหางใช่ไหม โอ้ใหญ่นะตัวเนี้ย
ใหญ่
อืม ดูครับดู อือหือ แทงหามึงนะมึงเอ้ยเจ็บแน่เสือ โอเคครับ ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะพี่น้องยิงแบบนี้ นี่นะครับปลาปลานิล โอ้โหโดนหางอย่างนี้นี่ก็ไม่รอดสิครับ ตอนนี้เราก็ ยิงมาแล้วก็เอามา ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมตัวค่อนข้างสวยนะผม
ออกมาอีกตัวแล้วใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้ดูครับดู ปลาเยอะมากนะครับผมยิงปุ๊บมันก็ออกมาปั๊บเลยนะผม สงสัยวันนี้คงจะได้เยอะนะพี่น้อง ไม่หลุดมั้ง ไม่หลุดไงหลุดได้ไงแล้วเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่นะครับพี่น้อง
我在跑，我是在
ได้ตัวนี้แล้วก็น่าจะพอแค่นี้แล้วนะเพราะว่า หมดเวลาที่จะยิงปลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสักพักก็จะมีพวกเด็กๆมันเล่นน้ำนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวใหญ่ คิดว่านั้นคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ตัวใหญ่แน่นอน ดูมันโอ้โห
นะอย่านะ
โอ้ คิดนี่เหรอ เฮ้ยแต่เหมือนมันใหญ่มากนะไม่ใช่เมื่อกี้อยู่ข้างข้างบนดูอ่ะ
แหละ
นี่นะครับ ตัว ที่ค่อนข้างใหญ่โอ้ตัวนี้สวยสีสวยงามมากเลย
เกือบจะพลาด
โดนตรงโดนโดนไหนวะ โดนหัวเปล่าวะ
โดนหัว
อืม โอเคสวยงามสวยงาม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับผมตอนนี้นะครับแล้วก็ได้เวลาเหมาบ่อ น้ำตรงนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมก็สามครบสามชั่วโมงนะครับผมข้างหลังก็มีพวกเด็กรอเล่นน้ำแล้วนะผม เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวันนี้เรายิงปลาได้กี่ตัวนะครับผม ค่อนข้าง ได้เยอะนิดนึง ก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้ประมาณนี้พาไปดูครับว่าได้ขนาดไหนนะครับผม นี่แล้วก็ มาถึงรถแล้วนะครับผมนี่ ผลงานในวันนี้ ก็ได้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ได้สี่ตัวนะครับผมสามชั่วโมง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่า ปลา มันไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เลยมันไม่ค่อยลอยน้ำเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม